มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวโพสต์ รถทัวร์อัพค่าโดยสารสองเท่า ขึ้นมาบนรถแทบช็อกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกปมร้อนในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook ใหม่สิริธรรมกิจ ได้โพสต์เรื่องราวบนรถทัวร์ที่แม่ให้นั่งรถโดยสาร ไปที่หัวหินในราคาถึง หนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาสองเท่าจากเดิมนะคะ โดยพนักงานแจ้งว่าได้เว้นที่นั่งและระยะห่าง เพื่อป้องกันโควิดตามนโยบายของรัฐบาล แต่พอขึ้นไปบนรถถึงกับต้องตะลึงค่ะ เมื่อเจอผู้โดยสารนั่งเต็มเกือบทุกที่นั่งแล้วก็ไม่เว้นระยะห่าง โดยระบุว่าเมื่อวานนี้แม่ซื้อตั๋วรถไปหัวหินราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท เขาบอกแม่ว่า นั่งที่เว้นที่ค่ะ แล้ววันนี้แม่ขึ้นรถไปเจอสภาพแบบนี้ค่ะ ขอความเป็นธรรมด้วยเถอะค่ะ เงินก็หายากลำบากอยู่แล้ว มาเจอผู้ประกอบการเอาเปรียบผู้บริโภคแบบนี้อีกแย่มากๆเลยนะคะ เจอแบบนี้อยากจะร้องไห้มันเจ็บใจมากๆเลยนะคะ ทำใจยอมรับ ราคาสองเท่าได้ แต่ไหนล่ะคะ นั่งที่เว้นที่ตามที่คุณแจ้งตอนขายตั๋ว ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ